สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องโปรแกรม ยี่สิบเอ็ด วันที่ฝึกจบไปอีกหนึ่งรอบนะ ดังนั้นก็เลยจะแบ่งปันกับหลายๆคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเข้ามาฝึกโปรแกรม ยี่สิบเอ็ด วัน ให้กับเป็นการให้รางวัลกับตัวเองที่ชีวิตของเราเนี่ยจะต้องให้จิตใจของเราเนี่ยเข้มแข็ง เป็นการฝึกให้จิตใจของเราเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตต่างๆในชีวิตของเราในทุกๆวันได้อย่างปลอดภัย ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงไม่ให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกโกรธ เครียด กลัว กังวล แนะนำเลยค่ะว่าโปรแกรม ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยช่วยคุณได้อย่างแน่นอน เพราะน้องฝึกมาจนถึงรอบนี้เนี่ยออยู่กับโปรแกรมนี้มาร่วม สาม ปี จนถึงตอนนี้บอกได้เลยว่าสามารถใช้การฝึกจิตของตัวเองเนี่ยเข้าถึงในลักษณะควบคุมความคิดของตัวเอง และควบคุมความรู้สึกควบคุมอารมณ์ของตัวเอง เพื่อที่จะไม่ให้ไปโกรธไปเครียด ไปกลัว ไปกังวล ต่อสิ่งใดๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา สิ่งนี้ที่น้องฝึกแล้วได้มา มัน มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยสัมผัสมาเนาะ ก็เลยอยากจะเชิญชวนหลายๆคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจฝึก แล้วก็ฝึกแล้วยังเข้ายังไม่ถึงโปรแกรม ยี่สิบเอ็ด วันที่ฝึกทางด้านจิตใจให้เข้มแข็งกับตัวเอง ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกขอบคุณ แล้วก็มีความรัก มีความสุขในตัวเอง และสามารถแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้อย่างอัตโนมัติ โดยที่เราแทบจะไม่ต้องออกแรงอะไรเลยนะ สิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่เป็นอาวุธให้ตัวเองเนี่ยได้ผ่านพ้นทุกสถานการณ์ ผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราได้ยิ่งกว่าขุมมหาสมบัติอีกค่ะนะ สิ่งนี้แหละที่หลายๆคนคิดว่ากำลังค้นหา